ดูพี่น้องเออไอ้งัวแฝดครับงัวแฝด ไอ้งัวแฝดครับ อันนี้แฝดตัวเมีย ดูพี่น้องอันนี้ตัวดำก็ตัวเมียเหมือนกัน โอ้ยตั้งให้ครับ แฝดต้อนรับสงกรานต์เลย คือน้องสงกรานต์ครับ น้องสงกรานต์ เพิ่งออกได้สามมือครับ นี่ครับเพิ่นกำลังจะกินนม แม่เพิ่นก็บ่ให้ครับ กำลังจะกินนมแม่ครับ คูณคูณลูกพ่อคูณคูณ คูณนี่ล่ะ ดูครับ ให้เพิ่นกินนมครับช่วงนี้บ่รบกวนเพิ่นแล้วไปลูกไป นี่ครับพี่น้องสาวท้องแรก ออกลูกแฝดครับ ได้แม่ทั้งสองเลยครับ ตัวหนึ่งสีคือแม่ครับตัวหนึ่งสีคือพอ พอนี่เป็นบามันเลือดผสมสีดำส่วนแม่นี่ครับแม่หัวหลุนบ่แม่นหลุนธรรมชาติครับหลุนทำเอาครับ งัว จะเข้า สามปีครับนี่ครับ เบิ้งลูกแฝดครับนี่ครับ โอ้เป็นตะวันซ่อนครับพี่น้องครับ งัวแฝด แม่เพิ่นมียีนแฝดครับแม่เพิ่นก็ได้ลูกแฝดคือกัน นะครับ นี่เป็นแม่สาวครับ สาวท้องแรก ออกลูกมากอะแฝดคือแม่เลยครับ แม่ก็ได้ลูกแฝดลูกออกมาก็ยังมาได้ลูกแฝดครับนี่ครับ โอ้เป็นตาอ่อนซ่อนอีลาอีลาคุณ อีคุณอีคุณ อืมนี่ครับแม่ความสูงร้อยสามสิบเจ็ดครับ เบิ่งดูครับ ให้ลูกแม่ ทั้งสอง เป็น บามันลูกกระทบครับ แต่ว่าเขา เฮ็ดเอาครับบ่ได้เป็นหลุนธรรมชาติครับ เบิ่งดูครับโอ้ยเป็นตะวันซ่อนครับ อยู่ ตำบลกุดน้ำใสครับ อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเฮาครับ นี่ครับลูกแฝด เฮาก็ออกได้สามมือครับ เบิ่งดูครับ สมบูรณ์ทุกตัวครับ เบิ่งดูครับเพิ่นเห็นกล้องเพิ่นย่างใส่ครับ <laughs> อ่าลูกสาวลูกสาวเป็นไงลูก อืม โอ้ยเป็นตาอ่อนซ่อนเป็นตาอ่อนซ่อนอีลาคุณ อีคุณอีคุณ อืม เบิ่งลูกแฝดครับกินนมได้ทั้งสองเลยเด้ครับนี่ ซ้ำตัวซ้ำกันเลยครับ อีคุณอีคุณ เพิ่งออกได้สามมือครับ สีดำนี่คือพอครับแต่ว่าเป็นตัวแม่ ส่วนแดงๆนี่ก็ เป็นตัวแม่คือกันครับ สีคือแม่ครับ แยกกัน สมบูรณ์ทั้งสอง กินนมได้ทั้งสองตัวครับ น่ารัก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  ดูครับกินนมติบติบอยู่ ครับฝากพี่น้องเฮากดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาสำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ ครับไทยไกลๆไอ้ลูกหลับแล้วหลับแล้วดูครับแม่เพิ่นบ่หายเลยครับเนี่ยครับ อ้าว ตื่นหรือยังตื่นหรือยัง ตื่นแล้วตื่นแล้ว ไอ้ตัวดำตัวดำตัวดำเป็นยังไงลูก จับได้ไหมจับได้ไหม งัวแฝดครับงัวแฝดไอ้ ลิ้นได้ทั้งสองตัวครับ พี่น้องเฮาอยากมาเบิ่งครับนี่ต้อนรับสงกรานต์เลยครับงัวแฝดครับ <laughs>